สวัสดีครับ คือเมื่อกี้กูเพิ่งลงคลิปจินร่าง2ไปเว้ย แล้วทีนี้มันมีอัปเดตเข้ามาครับอีก2ท่า เป็นท่าวิ่งครับ ท่าวิ่งในวงเนาะ แล้วก็ท่าชูตกลางสนามครับ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูแปลภาษากันเนาะ แต่ก่อนอื่นครับ เสื้อของจินเนี่ย คือมันช่างสวยซะเหลือเกิน
ก็ถ้าใครสนใจเสื้อบาสแบบสวยๆเฟี้ยวๆฟ้าวๆแล้วเนื้อผ้าดีๆเนี่ยผมแนะนำ DUDE SPORT ครับผม คือเป็นร้านแบรนด์ไทยนะครับผมของคนไทยเราเองเลยถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะครับถ้าบอกว่ามาจากช่องผมเนี่ยคือส่งฟรีนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกผมแนะนำ Inblack Termgame ฮะรับเติมเกม Slam Dunk ราคาถูกลดสูงสุดถึง 15% เลยนะถูกกว่าการเติมเองแน่นอนครับวิธีการเติมเนี่ยก็ง่ายๆครับแค่ทักไปทางเพจของ Inblackm ครับแล้วก็บอกว่าเติมเกม Slam Dunk ครับแล้วก็กรอก ID Password ครับผมให้เขาไปแล้วก็จำนวนตังค์เนาะแล้วก็สลีปไปเนี่ยก็ให้เขาไปเนาะก็ rate ราคาเนี่ยก็จะตามนี้เลยครับคุ้มปลอดภัยรวดเร็วต้อง Inblackm Termgame
ก็มาเริ่มที่ท่านี้ก่อนเลยครับ ท่านี้ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาแบบสดๆร้อนๆแบบผุดๆเลยนะ คือเมื่อเขาเหยียบวงเนี่ย เพื่อนๆลองสังเกตดูคือเขาจะวิ่งเร็วครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยมันก็จะประมาณนี้ใช่ไหม พอเหยียบวงปุ๊บได้บัฟวิ่งเร็วด้วย แต่ถ้าอยู่ในวงเนี่ยคือสามารถชูตสามารถแม่นขึ้นการรบกวนอะไรใช่ไหม แต่ร่างนี้คืออยู่ในวงปุ๊บวิ่งเร็วครับ แล้วเมื่อแปลออกมาเป็นภาษาไทยเนี่ย ก็จะได้ประมาณว่า นี่ครับเพิ่มความเร็วไอ้พวกนี้มันก็สันทยายไปเนาะ แต่จุดนี่ครับ ประเด็นมันเลยคืออันนี้ครับ มีผลเร่งความเร็วสั้นๆ และ ยิงเนี่ยครับ คือเมื่อเขา ถึงไม่มีลูกบอลหรือว่ามีบอลเนี่ย คือถ้าเหยียบวงนี้สามารถเพิ่มความเร็วในช่วงระยะเวลาสั้นๆครับ ไม่มีลูกหรือว่ามีลูกเพิ่มความเร็วหมดครับ แล้วก็อันที่2ครับ การเพิ่มประสิทธิภาพการส่งบอล จากที่ผมอ่านคร่าวๆเนี่ยคือ เมื่ออันนี้คือไม่แน่ใจนะครับ แต่เมื่ออ่านเนี่ยคือเมื่อเขาอยู่ในวงเนี่ย คือมันจะมีบัฟส่งลูกให้เพื่อนร่วมทีม จะทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยชูตแม่นขึ้นหรือว่าป้องกัน การรบกวนหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ translate มันแปลมาประมาณนี้ครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ย ผมแปลดูแล้วมันงงครับ ถ้าเพื่อนๆอยากอ่านเนี่ยก็ลองอ่านกันดูเลยครับนะ แล้วก็มาถึง skill ทีเด็ดครับ skill นี้ที่เขาบอกว่ามันแปลกๆละ skill นี้คือถ้าดูอย่างนี้คือเหมือนเขา drift มาใช่ไหมครับ drift มาปุ๊บแล้วก็ขึ้นกระโดดชูตแล้วเมื่อฝั่งตรงข้ามเนี่ยมากันเราหรือว่าจะมาบล็อกเราเนี่ยคือเราจะดันเข่าหรือเปล่าการดันเข้าไปครับทำให้เขาแบบบล็อกยากใช่ไหม มันก็จะเราเห็นเนี่ยมันก็จะประมาณนี้เนาะแต่เมื่อเรามาลองแปลดูแล้วเนี่ย คือแม่งหนักกว่าเดิมครับคืองงแค่ผมเข้าใจประมาณนี้ครับแต่ดูชื่อท่าครับเตะคน3แต้มครับ <laughs> ชื่อท่ามึงอะไรวะเนี่ยก็อันแรกเนี่ยเขาบอกว่า ท่านี้เนี่ยเอฟเฟกต์นี้ควรอยู่เฉยๆแล้วไม่สามารถควบคุมได้ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นโอกาสการติดหรือเปล่า แต่อันที่2เนี่ยประการที่2อันนี้เขาบอกว่า ท่านี้เนี่ย ควรใช้คือควร drift มาก่อนครับ มันถึงจะเป็นท่านั้นครับ เข้าใจไหมคือ drift มาก่อนปุ๊บแล้วมันถึงเป็นการดันฝั่งตรงข้ามออกไป แล้วก็อันที่3เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับเห็นไหมเขาบอกว่า คือแบบประการที่3ตำแหน่งป้องกันเนี่ยครับของผู้เล่นดังกล่าวคือต้องอยู่ใกล้จินหรอหรือว่าเป็นโอกาสการติดอะไรยังไงหรือว่าติดตลอดหรือว่าเป็น skill เหมือนลิงป่ากดอย่างนั้นหรือว่าเพื่อนๆเคยคอมเมนต์มาบอกนะครับว่ามันเป็นการเรียกฟาวเหมือนของมากิอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผมไม่ confirm นะครับเพราะว่า translate แปลออกมาเนี่ยคือยังงงๆหน่อยครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้ก็คือ ต้อง diff มาก่อนครับถึงจะใช้ท่านี้ได้นะ ส่วนพวกอัตราการติดกด combo ยังไงเรียกฟาวหรือเปล่าหรือว่าโกงไหมอะไรยังไงอันนี้ยังไม่ confirm ครับ แล้วก็ท่านี้ครับ ยกมือขอลูกครับแล้วก็ fake คือหลอกว่าจะชูตแต่เป็นการส่งให้เพื่อนครับ ก็คือเนี่ยครับตามนี้เลยคือเหมือนโยกหลอกอ่ะเหมือนหลอกอ่ะ ล้อหลอกนะว่าจะชูตแต่ไม่ชูตส่ง เมื่อแปลออกมาเนี่ย ก็จะได้ประมาณว่านี่อ่ะ ก็ไม่มีอะไรครับก็คือเหมือนหลอกชูตนะครับแล้วก็ส่งอย่างรวดเร็ว ก็คือเหมือนเจ้าตัวแว่นน้อยอ่ะประมาณนั้นแต่จะไวกว่าป่ะครับแว่นน้อยคือมันจะยึกยักช้ากว่าไหมแต่จินเนี่ยคือมันไวกว่าครับ แล้วก็เขาได้บอกประมาณว่า ท่านี้สามารถเอาไปทำ combo ได้ประมาณ2ท่าครับจากที่ผมนั่งอ่านมาประมาณนึงนะ ก็สามารถเอาไป combo กับท่าอะไรอันนี้ยังไม่แน่ใจครับต้องรอพรสวรรค์เต็มๆมาเนาะแต่สามารถเอาไป combo ได้ครับ ท่าต่อไปครับท่านี้เป็นการส่งครับผมเห็นไหมครับเมื่อเขาวิ่งอยู่เนี่ยก็สามารถส่งลูกได้นะส่งลูกเหมือนเส้นโดเลยปะ เหมือนเส้นโดร่างแรกว่าที่มันแบบส่งแบบไม่มอง ดูดิ แต่เอ้ยมันสามารถเอาไป combo ได้กับไอ้ท่าที่มันเหยียบวงได้ป่าวะแบบวิ่งเร็วแล้วก็ส่งไปอย่างเงี้ยสามารถ combo ได้ไหมวะ น่าสนใจนะครับเนี่ย เมื่อแปลออกมาเนี่ย ก็จะได้ประมาณว่าปรึบนี่ครับคือการรับและการวิ่งผ่านคือนี่ครับเขาบอกว่าท่านี้คือคล้ายๆเซนโดรุ่นเก่าเหมือนรุ่นแรกครับแต่ความเร็วในการส่งหรืออะไรเงี้ยคือมีความเร็วกว่าแล้วก็น่าจะดีกว่าละมั้ง ก็อันนี้เนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับ เพื่อไม่มีอะไร เพิ่มเติมแต่ที่ผมสงสัยคือสามารถเอาไป combo ท่าวิ่งไวได้ไหมคือถ้าเหยียบวงแล้ววิ่งไวครับท่าแรกแล้วก็สามารถกดส่งลูกไวๆแบบนี้ได้หรือเปล่าท่านี้จะมีประโยชน์มากครับถ้าใครเล่นจินเนี่ยจะรู้ว่าจินเนี่ยเขาเหมือนตัวเขาเรียกว่าไงตัวเหยื่อล่อครับแล้วเขามีท่าส่งไวใช่ไหมร่างแรกแล้วร่างนี้คือมีความเคลื่อนที่ได้แล้วมีความเร็วแล้วก็ส่งลูกไวได้คือสามารถเรียกตัวประกบครับมาอยู่กับเราประมาณสักตัว2ตัวแล้วก็ส่งให้เพื่อนไวแล้วการส่งลูกของเขาเนี่ยคือมีประสิทธิภาพมากครับร่างนี้ทำให้แบบโดนตัดบอลโดนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาอยู่ไกลครับจากเส้น3แต้มเนาะจะโดนตัดบอลอะไรอย่างเงี้ยง่ายมากก็น่าจะแบบมีประสิทธิภาพครับถ้าใครเล่นจินบ่อยๆจะรู้เลย แล้วก็ท่าสุดท้ายครับแล้วก็ท้ายสุดท่านี้เป็นการชูตจากครึ่งสนามครับผม ท่านี้เนี่ยคือถ้าดูอย่างนี้คือเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมแต่ผมจะเอาเปรียบเทียบกับร่างแรกดูครับท่าแรกร่างแรกนี่คือกว่าแม่งจะชูตเนี่ยคือมันกว่าจะกระโดดกว่าจะยกกว่าจะชูตใช่ไหมครับโดนบล็อกซะแล้วท่านี้คือเพิ่มความเร็วในการชูตครับที่แบบเห็นได้ชัดเลยก็คือ เพิ่มความเร็วครับผม แต่ครับเมื่อแปลออกมาแล้วเนี่ยคือมึนครับผมมันบอกว่ามีการสะสมขยายอะไรของมันสะสมได้3ครั้งหรืออะไรของมันเนี่ยคือมันแปลออกมางงมากๆครับ ก็เพื่อนลองไปอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจนะผมพยายามทำความเข้าใจสักพักหนึ่งครับแต่ก็งงครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ <laughs> คืองงจริงครับถ้าแปลมายังไงก็ ลองดูครับลองทำความเข้าใจดูเนาะ นี่ก็จะเป็น skill จินร่างที่2ทั้งหมดนะครับทั้งหมดเนี่ยมี5 skill เนาะผมก็จะไล่ไปดูไปเลยนะครับเพื่อนสามารถดูไปเลยนะมี5 skill ก็คือมีวิ่งเร็วใช่ไหมครับแล้วก็ กระแทกขาแล้วก็ fake ส่งหลอกส่งแล้วก็ส่งไวใช่ไหมแล้วก็ อะไรชูตกลางสนามอ่ะ ก็ถ้า translate มันแปลออกมา แล้วมึนๆงงๆยังไงคลิปนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นประโยชน์หรือเปล่าก็อาจจะเข้าใจบ้างอันไหนไม่เข้าใจบ้างเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ อ่ะก็ดูไว้เป็นความรู้ครับไม่รู้มันจะกูทำขึ้นมาทำไมวะเนี่ยก็จริงๆก็ ผมอยากแค่เนี่ยมาดู skill แล้วก็มาไอ้นี่เฉยๆก็ได้ครับมี5 skill นะพี่เพิ่มเข้ามาใหม่ดู skill ดูท่าทางแล้วก็พูดอย่างนั้นมันก็ได้ครับแต่มัน ก็อยากผมก็อยากเจาะลึกว่ามันดูรายละเอียดมันแปลออกมาว่ามันเป็นยังไงอาจจะแปลออกมามั่วๆซั่วๆบ้างก็ตามสภาพอะครับ ถ้าจะเป๊ะกว่านี้ก็ต้องคนจีนแล้วครับคนไทยที่รู้ภาษาจีนถ้าใครรู้เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับส่วนไอ้ท่าฟาวว่ามัน เหมือนลิงไหมกดอะไรยังไงคืออันนี้ผมยังไม่ confirm ต่างๆนานายังไม่ confirm นะว่ามันต้องเป็นแบบนี้หรือว่า combo ได้หรือว่าสะสมอะไรผมยังไม่ confirm อะไรทั้งสิ้นนะเพราะว่า คือ translate มันแปลมางงๆอยู่เนาะต้องรอเข้าไทยอีกทีครับแล้วก็ดูพรสวรรค์แล้วก็ค่อยไปแปลนั้นอีกทีเนาะถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยฝากตบไลค์คนละทีครับก็จะชื่นใจมากนะ ก็คลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับทุกคน